Have funds to spare? Thank you.
เฟกเตอร์ดีกว่า
โอคอมหนึ่งยินดีต้อนรับเออเด้อ
บอกแล้วน้อง
เออ
ไอ้ท่านนี้พี่แรงสูงกว่าน้องแล้ว <laughs> ที่มึงยิงเนี่ยยิงแพ้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปักดีกว่า
มึงโซโล่เลยจริง
เออไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเก็บปืนปักนะปักนะ
อ๋อแสดงว่าซื้อปืนไม่ใช่ผมยิงแล้ว
คุณเล่นปืนผมวันแตบไม่ผมยิงสามนัดตายนี่ปักสี่นัด
เดี๋ยวผมอัดตัวนะแสดงว่ารอยิงซ้ำ damage ไปเรื่อยๆเลย
อุ้ยเหี้ยอีกแล้ว
ย่องย่อง
เสกมันเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยเสกเก็บเสกเลยโอ้พ่อมึงไอ้ทีมนี่กูเกลียดหน้ายังเลยสัตว์
ผมพี่ไง
แม่งเล่นโคตรทีมเวิร์กอะไอ้เหี้ยทีมเนี้ย
จะดูประตูนี่เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้น
ไอ้สัตว์
เอาหมดที่เสร็จ
One enemy remaining.
เหี้ย
Spike down mid.
หลัง
สวยแซม
พี่เก็บให้ปักไม่เป็นไร
Spike mid.
ก็น่าหีเลยพวกลูกกะหรี่
If you are not doing well, keep trying. We must keep up appearances.
ดูเองได้ ผมรวย
หยิบมือแล้วนะ
ไอ้พวกลูกกะหรี่
ใครยังรถตีชั้นละสี่ชั้นละสี่
บอกไปกูซะ
โอ้โหเนี่ยปล้น
โอ้โหเหี้ยมึงต้องรวยเพื่อน
ผมว่าไม่การเดียนยกเล่นการเดียนนี่มันถูกดีจะยิงโคตรแรง
มันก็จัดว่าเพลงอยู่แล้วแซม
ครับถูกกว่าแวนเด้าอ่ะคือยิงง่ายกว่าแวนเด้าอีกแต่ยิงดีๆไม่ลุกอ่ะแล้วว่านะ
ไม่ใช่มันเป็นโรคหรอกมันยิงเสร็จแล้ว
มันตรงไงมันตรงเพราะมันเป็นทีละนัด
ใช่
แต่กูไม่ชอบเล่นปืนแบบนี้เลยตัวปืนที่ทีละนัดอ่ะ
เราไม่ชอบเหมือนกันแต่เราหันเล่นมันแรงดีอ่ะ
ตรงนี้สองตัวนะdouble door two
ไม่เอารู้อ่ะ
นี่ไงสัตว์โดนหัวซะโง่
ไงจะเย็นเพื่อน
ตัวอยู่ไหน
เอ้นั่นไงมันแค้นผมมันดักผม
อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
มันอยู่ทางเอหนึ่งตัวน่ะไอ้
อุ้ยเหี้ยเจ็ดโคตร
รออยู่เราเป็นฝั่งลับอ่ะ
เขาว่าที
มันหยิดไรเหี้ย
เราเป็นฝั่งลับอ่ะเป็นแผนหน่อยเพื่อนกระลัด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 ทูบีบอก
มันเข้าทางไหนเดี๋ยวไปช่วย
สวย
นัดเดียวพอไอสัตว์
ประมาณนี้
ไอ้คนใกล้
เราไม่ต้องรัดเราเจมเบอร์กระลัดกระลัด
อยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะ
นี่หน้ากูนี่มันวางอันนี้ปิดไว้
โอเคเจอแล้วอยู่ฝั่งนู้นเอ
Spike down A.
ไป
One enemy remaining.
เราเล่นรัดเนี่ยเรารอเล่นที่นี่แหละเพราะมันรอดักมุมเอี้ยเนี่ย
ไอพวกลูกกะลีนี่กูไอหัวทุกตัวไอสัตว์นี่
อู้
ไม่มีตัวไหนใช้แฟนทอม
ลืมซื้อเกาะเหรอปัก
ไม่โดนยิงเกาะแตก
อ๋อ
ผมนี่จะลืมซื้อเกาะ คนอย่างผมเนี่ยนะแต่จะลืมซื้อเกาะ
ไอ้เหี้ยกูว่าจะเจ็ดดิฟซะหน่อยไอสัตว์แม่งก็ล่อ7ตัวเท่ากูเลย
คนคือใคร บอกผมหน่อย
ยึด ไปตลาด
นี่ซื้อลูกซองร้อนเหรอ กูได้ยินเสียงเหมือนมานี่เลย
วันนี้ปักเห็นอะเห็นแบบมันบักเจออะ
วินโดว์มีนะ
Spike down A.
You will not kill my allies.
โอ้โหเฮียแม่งชุบ
แซมระวังนะแซม
ย่องเลยย่องเลยตอนนี้ย่องเลย แล้วปักไม่ต้องชาร์จแล้วพวกเราคนชาร์จให้ เล่นไป มันเดินมันอยู่นี่
Here.
มันจะ rotate
ปืนกูพังไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้ว Vandal พอ
เจอ มัน rotate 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 rotate
I know exactly where you are.
ไปกูแล้ว
กูควรจะฆ่ามันได้กูเสือกยิงมันไม่ได้เฉย แซม
ตรงนั้นมี
แซมมีตัวหลังมึงตัวนึงนะ ระวังโดนหลอยนะ
ไม่ยอมมันแย่งขนาด
ไอแซมวิ่งมาหลังมึงแล้วไอแซมวิ่งมาหลังมึงแล้ว สวย
Spike planted.
ได้ยินเสียง
นี่ชิบหาย200 เมตรกูไม่น่ายิงแค่โดนอีกใจเย็นไหม
ไม่สวยปัก ปักไม่เปลี่ยนปืนนะเพื่อนเย็ด
หลังกูมาหลังกูมาหลังกูมาปัก
แซมอ้อย
Last player standing.
ไม่ได้แหละเจ็บอยู่อ่ะ
เจ็บเจ็บไอ้ปักเจ็บเจ็บ เจ็บ
One enemy remaining.
สกายเจ็บมากสกายเจ็บมากสกายเจ็บมากกูก่อนนะได้นะ เอ้ยเอาอ่ะ
เอ็ด
เอ็ดไปดีเอ็ดไปดี
ปักหัวไว้ กูยิงเจ็ดเฮ้ย แล้วนะมันซุปนี่หว่าทำไมปักเอ็ดยังไงงง มันชุบ
มันชุบแล้วผมไอ้ตัวที่ชุบมาเลยผมก็ยิงตายไปทีนึง
เลยผมยิงเจ็กตายเมื่อกี้
Let's win and get out of here.
จับปืนได้
ไปจับแล้วแบนดอนในเฮียเจอช็อตเมื่อกี้ว่า
ปืนได้ได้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 
อะไรเนี่ย
ตัวเสียไหมใช่ไหม
ปัก ผมไปดูซีก็ได้ ผมมีอันติอ่ะไม่อยากเล่นตรงไหนอ่ะผมมาติไม่ให้เหรอ ไม่ได้อ่ะ
Don't get in my way.
เราจะโลอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
บอกเพื่อนได้ก็ได้นะรู้อะไรอ่ะ
รู้เลย
โล
ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่บอกพวกกูกันเองนะบอกไอ้พวกเกียเนี่ย
โอ้โห
Garage window, bro.
มันเข้ากระลาดมาแล้วกระลาดมีตัวหนึ่งแล้วก็ส่วนมากมิดอะ
อยู่ window
I've got your trail.
แง่ดิ
โอ้ยสัตว์กี่ตัววะน่ะไอ้เหี้ย
นั่นแหละกูพีกออกไปแล้วกูเจอแบบมึงอะแต่กูเดทมึงไม่ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยพอกูหลบมาตรงนี้แม่งมาอยู่ตรงนี้อีกไอ้สัตว์
แซมระวังนะนั่นนะแซม
One enemy remaining. Last player standing.
วิลโลวิลโล headshot
พูดเร็ว
Gotta go.
ไตแมนไต
เฮียวิ่งบอกตำแหน่งเลย
Spike planted.
แล้วก็ปังโผล่ไปโดน
กูบอกว่าดอนรับไอ้เหี้ยนั่นไงโผล่นัดเดียวมึงอะไม่รอดหรอก
ไม่รอด
ถ้าตันอะไรก็ไม่มีแล้ว
ต้องบอกไม่รอดมันรอด
อุ้ย
มันจะตายแล้วแหละ
ในคือไอ้เหี้ยนี่โง่ด้วยแหละไอ้เหี้ยนี่โง่ด้วย
ทีมเราแพ้แต่กับทีมเราโง่เราแพ้มันโง่กว่า
ใช่ไอ้เหี้ยนี่โลกว่าอีกเมื่อกี้มันยังกันดอนยังยิง2นัดอยู่นะ2-3นัดอยู่นะ
My advice? Don't get shot.
โดนจุดๆไปก่อนมันเปิดก่อน
Need
โอดินอ่ะปืนโกง
Gun here.
เฮ้ยขโมย
ดาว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 
Need a drop.
อันนี้กันดอนนะ
Need a drop. There. Thanks.
โอ้กูขอเป็นท่อนกูเป็นดอ
มึงอะไรกันแน่เนี่ย
เออกูพูดผิดเองไง
กูงงไปหมดแล้วไอ้สัตว์
อ๋อมันขอ Vandal
กูดูไม่ออกแล้วว่ามึงปั่นหรือว่ามึงพูดผิดเนี่ย
กูพูดผิดจริงๆที่กูจะเล่นเป็นท่อนกูไปขอเป็นดอ
บอกที่ผมมาเรียกผมไม่ได้ผมได้ผมถือเป็นต้อมอยู่อะ
แล้วเดี๋ยวแซมอย่าเพิ่งเล็กทางนี้มา
ผมจุบลังไง
ไปปะ
ไม่ต้องตักได้แล้ว
นี่อุ้ยเฮียเอ้ยหมดแต่ดูอันนู้นอยู่
Poison's off.
แซมไม่เดินไปทางนั้นเลย
ผมกำลังจะไป
ได้แล้วนี่
ก็มันไอ้เหี้ยปืนกูพังอีกแล้วกูยิงไม่โดนได้ไงเนี่ยไอสัตว์ไม่น่าโดดเล่นเลย
Poison orb emitting.
พอโดดเล่นถึงพอลงพื้นปุ๊บไอ้เหี้ยเป้าไม่นิ่งโดนยิงตายเลยไอ้สัตว์
กูทำไงดีอ่ะ
Welcome to my world.
ปืนเหี้ยอะไรวะปืนกากอะปืนกากที่หมายเลยเหี้ย
ไม่ใช่มั้ง
Spike planted.
แต่
One enemy
เออเอาว่ะเอาว่ะ
นี่ตัวนี้เข้าไปเปิดตำแหน่งให้อยู่
เออเอาว่ะ
ไหนบรไหนซื้อไอ้เหี้ยงงเลยกูยิงมันไม่โดนแต่
They didn't actually seem to work.
เนี่ยดีละปืนเนี่ย
Can I get your phantom?
ดอกนะผมอะฝั่งเอ้ยไม่เป็นไปสไป
Reloading.
Go, go, go.
ไอ้นิวสกินเจลิบหน่อย
โกสิโกสิดูผมนะ
สมองได้เพื่อนก็มี
ผมบอกเลยผมมาเมนสโมกฝั่งบุกเราเล่นเนี่ยกาก
I'm out of here.
กาก
เอาสกินนี้เลยเหรอ
ซื้อแล้วซื้อนานแล้วปั๊บไม่ได้นิวเลย
กูจำผิดเป็นสกินนู้นเฉยเลย
ไม่กูซื้อนานแล้วนี่
ซื้อนานซื้อได้สอง
ไอ้ที่ก็ส่ง
มึงมีกี่สกินไอ้ปืนนี่
2 3
ปืนพกอ่ะ
มีไอเชอรี่บอก มีไอ skin นั้นแหละกับไอ skin สีฟ้า
Gotta go.
อวกาศอะไรประมาณนั้นไหม
Let's go.
skin ไหนวะอ๋อ skin ของโยรุไหม
มัน
Toxins going
มันไอ้ถ้านี่ไงสัตว์หัวไส้เหี้ยเอากูไปเยอะไอ้เหี้ยเสกอะเอากูเยอะ
ยิงกันไปยิงกันก่อนยิงกันก่อนยิงกันไปผมมารออีกนึงรอก่อนไปเพิ่มหมดก่อนผมนะ
Poison orb emitting.
Gotta go.
เราได้อะ
สวยทำดีนี่เราอะ
เทมระวังนะ
เออผมไวผมรู้ตัวเอง
Toxin screen down.
แล้วก็เจ็บผมไม่หวัด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู reset เป้าก่อนกูยิงเหี้ย
เจ็บมากผมยิงเจ็บกระลาด
One enemy remaining.
กระลาดนี่ เดี๋ยวที่เหลือกระลาดในกระลาดนั่นแหละ
ได้ยินเสียงละได้ยินเสียงละได้ยินเสียงละ
วิ่งมาแล้วสวย
สวย
ตาย
เอาเรื่องว่ะ
เห็นไหมปักกูเลยผมหวัดเดียวว่ะได้ไปเปื้อ
ไหนวะ
ทำไม่ค่อยดูเลยกู
ดูไม่ทัน
บอกเลยเล่นไวปวงไปหวัดเดียวอีกเป็นหัวด้วยนะ
สวยจัดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมึงรู้ว่ากูมีทุก skin เลยไหมเนี่ยไอ้สัตว์ขอกูทุก skin เลยแวะ
โคตรสวยเลยเพื่อนเอ้ย
เท่เออกูอยากได้เลเบอร์ไอ้ Vandal อันนี้มากเลยโคตรเท่อะมันดุดิ
ซื้อกันเยอะๆอ่ะเลยขอเยอะ
Hold them under.
มึงบอกกี่บาทได้เนี่ย
เล่นไหนอ่ะ
บอกนึงเลยประมาณ400
เออตายไอ้เหี้ยยิงเป็นร้อย
มันถูกของเราหน่อยดีกว่าอยากย้ายสุดเราอยากของเราจะไปกินเราของนิวอ่ะ
Go, go, go.
Toxins going up.
จะหัวคนละเยอะ
มาแพนดิ
บอกไม่เห็นหรอก
กูเป็นทีมตัวเอง
มาเมนไวเปอร์
Planted. Toxin screen down.
อุ้ยเหี้ยเยอะไอสัตว์โคตรเยอะเลย
เหี้ยเพื่อนดีกว่า
ล็อกบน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 สักคน
ล็อกแล้วล็อกล็อก
เออ ล็อกล็อกให้ล็อกให้ล็อกให้
ว่าบนไหมวะ
ล็อกนี้อยู่ล็อกอยู่
มันอยู่ด้านบน
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกปืนพกนะไม่แรงด้วยยิงโคตรยากด้วยปืนพกเนี่ย
ไอสัตว์เป้ากูยังไม่นิ่งทีเป้ากูยังไม่นิ่ง
ผมเองผมเอาปืนเพื่อนเองอยู่บนอยู่บนตอกแตกตอกแตก
แคมเอาก็ได้
ผมนำเองผมนำเองผมนำเองผมจะได้ปืนผมจะได้ปืนผมมีปืน
มี Spectre อยู่อะตรงศพนีออนอะ skin กูเนี่ย
เฮ้ยมันกู
เดี๋ยวอะไรพอแล้วพอละ
ดีนะดีนะโยรุดูไว้ให้ไอ้เหี้ยไม่ใช่โยรุแชมเบอร์
ตรงนั้นก็ไม่ทัน
We got a pick.
นิว
We move in.
เอาไป
Got it?
Phantom เลยเออ Vandal ดีกว่าแทน Vandal เลยไม่เล่น Vandal แทนนานแล้ว
Funds to spend.
Need a drop.
ปืนกูอยู่ไหนวะ นี่กดปืนหน่อยปืนผม
Need a drop. Thanks.
ไปกันเติมไปโคตีกันเพื่อนๆคือผมเล่นอะไร
ซื้ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
I'm out of here.
เข้าทีไม่ลอยอ่ะอย่าเข้ากระลาด
โอ้โหตายคนเดียวอีกเหรอ
กระลาดคนเยอะไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็มีนะ
Reloading.
สกายกระลาด
ไม่เปิดวางผิดดีอ่ะ
Watch out.
มันปล่อยนกเข้ามาเดี๋ยว
Gotta go.
Poison orb emitting.
เอาวะเอาวะเอาวะตรงนี้เราเรื่องอยู่ที่ว่า
ผมมาหวัดเสียวผมชอบหวัดเสียวเรื่องหวัดเสียวผมชอบ
อู้
ไอ้เหี้ย
แต่ผมเริ่มยังไม่เห็นพอพิษเทมแล้ว
เดี๋ยวมาจากทางนั้นแหละทางที่แซมวางพิษมา2ตัวเลย สวยแซม กระลาดก็มาแล้วระวังระวัง
Player standing.
จะปัดหัวมันปัดหัว
หายแล้ว
ไหวได้
แพ้เอลิส3รอบแล้วกูเจอกี่รอบกูแพ้หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอจะมาขึ้นล็อกด้านบนนี้ด้านซ้ายมันก็เห็นเราอีกอ่ะ
เราห้าไว้แหละ กัดให้เก็บ2กดเก็บ4
ยิงไม่ออกเลยเหี้ยถือมันดอนเนี่ย
อันนี้แฟนทอมหน่อย
Need a drop.
นิวเปกเตอร์หน่อยนิว
Need a drop.
ไปเข้า A ไหมเข้า A เข้า B เข้า C เข้า D
Need a drop.
นี่เดดอ
Need a drop. Thanks.
ไอ้เหี้ยนี่คือเหมือนรู้ว่ากูมี skin ทุก skin อ่ะแม่งขอทุกปืนเลยไอ้เหี้ย กูมีทุกอันแหละแต่ถ้าที่มีเอฟเฟกต์กูมีแค่กี่ปืนวะมีแค่1 2 3 4มีแค่4ปืน
มีปืนเดียวหรอ
เรามี Vandal Phantom Sheriff แล้วก็ Spectre
I have the spike.
กูมีปืนพ่อหลวง ปืนพ่อหลวงกูมีเอฟเฟกต์นะเว้ยปืนข้างในพ่อหลวงกู เฮียเกับโดนตุยตายได้ละเพื่อน
Take this.
ได้สัตว์เล่นสัตว์ไม่เล่นกับพวกมึงหรอกไอ้เหี้ยหน้าหี
Poison orb emitting.
โดนเอเลสยิงจากตรงไหนอีกวะนี่กูเวงเอเลสเลยเพื่อน
เอเลสก็กูไม่ชอบเลยนี่ ปืนที่กูไม่อยากยิงกับแม่งเลยเหี้ย
Toxin screen down.
เดี๋ยวเอเลสอ่ะโอ้
ไอ้เหี้ยไอ้สกายรู้มาก
I know exactly where you are.
ไอ้นี่เจ็บนะแซมไอ้ไวเปอร์มันเจ็บไวเปอร์มันเจ็บไวเปอร์มันเจ็บสวย
เดินป่าเลยสเปกเตอร์ใช่ไหมนี้
โอ้ยเย้ยกะแบบ
เออ
ไม่กระสุนไม่หมดเอามาเก็บ3ไหมนะกระสุนไม่หมดอ่ะ กระสุนหมด
แชมเบอร์แม่งดักเก่ง
I hate to say it, but
มันหาจุด มันหาจุดยิงดีอ่ะ
What's the plan?
เห็นหลายรอบอะ
มีเปกเตอร์หน่อยนี่เปกเตอร์หน่อย
เวกเตอร์ได้เลยพี่ชาย
ผมว่าเป็นเปกเตอร์เป็นโก
มาแชลเชอรี่หน่อยเนาะ
Thanks.
เชอรี่พอพี่อะ
Need a drop. Thanks.
พี่ต่อให้เอาล็อกพี่จน
อันไหนแวนดอนกูอ่ะ
คืนมา
อ๋อนี่อยู่นี่ไอ้สัส
Gun here.
ไปกูหยิบเองก็ได้ไปไอ้เหี้ยเจ็ดถือสไปซ์เนี่ยไป
เฮ้ยมาไปไม่ผมเองผมชอบหวัดเสียว
I have the spike.
เห็นไหมผมเป็นสไปหวัดเสียววะล่ะ
กระลาด
เข้าไหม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 
เข้ายากนะ
Blocking sight.
เอาเลยเอาเลยผมทำไม
Toxins going up.
Here we go. Enemy spotted. I've got your trail.
Spike planted.
มองไม่เห็นเลยจ้ะเขียวอื้อเลย
ไอ้เหี้ยจริงไอ้สัตว์เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวไปหมด
One enemy remaining.
นี่ไอ้สัตว์โดนหัวสักเหี้ยดีเฟกกูอ่ะ
มันอยู่ทางนั้นที่บนมาร์กอะไม่ได้อยู่ไหนวะไม่ได้อยู่ไหนวะ
เออสวย
ไม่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 ผมว่าเมนเฟกเตอร์บอกเลย
ไม่รู้เป็นโรคเหี้ยอะไรนะ พอเจอเอเลสกับโอดินแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองโดน nerf ไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
Need a drop.
ไม่เอาแล้ว
Need a drop.
อยากได้จัดเหรอ
Need a drop. Thanks.
แซมเป็นทอมหน่อยเออแซมวะอยู่ หรือเรียกชื่อมือไปเจอเรียกเพื่อนผิดคนได้กูสมองไปหมดแล้ว
อันนี้ปืนอะไร
เอาเป็นเฟกเตอร์มาเหมือนเดิม
เวกเตอร์เหรอได้ได้ได้
Thanks.
ผมเมนเฟกเตอร์ไว้ไปผมคืนมาด้วย
ผมเนี่ยเมนเปกเตอร์
I got blocking sight.
ไปผม
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์
ไปผมคืนมา
Spike drop.
เข้าจาก นิดไหม
I have the spike.
ไปตายอ่ะเพื่อนกูตายอ่ะ
ข้างล่างมีนะ
อ้าวโอ้ยเหี้ยมาครบอ่ะมู
ข้างล่างลูกซองไอ้เหี้ยไม่กล้าเดินเข้าไปเลย
อย่าลืมเลยเสียงคือ
เออ
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะมากับผมดิ
Poison orb emitting. Toxins
ข้างบนมีอ่ะแซมเพื่อน
วิ่งก่อน
ตายแล้วลูกตายแล้ว
สวย
เราเล่นไม่ได้เรา
นี่ไงสัตว์ตายแล้วตายแล้วตัวบนตายตัวบนตายตัวบนตาย
หายแล้ว
Poison orb emitting.
อุ้ยอีเหี้ย
Reloading.
เทมผมติดชาวกเทม
ไม่รอดอยู่ดีวะ
เอาไปเลย
You will not kill my ally.
เอาบนบนบน
One enemy remaining.
บนขึ้นมาอยู่บน
แชมเบอร์ปาดจัดแชมเบอร์ปาดจัด
ขึ้นไปอยู่บนไปตามไปเลย
Last player standing.
กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
รอเลย โดดมาไงก็ตาย
ใช่
ถ้าได้ยินเสียงไม่โดดแซมยิงพิษไปทางประตูนั่นน่ะไอ้เหี้ยดักมัน
ไม่น่าโดดเฮ้ย
มาแน่เลยทรงนี้ เอา
กูยิงวัดกับมันไม่ชนะทีอะแต่มันมาตายสภาพ
Match point.
จนพิษไป20เหี้ย
โต
ตาย
กูขอเล่นออฟกูขอเล่นออฟไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนพิษไป20ตกลงมาตาย
กูยิงวัดกับแม่งแทบเป็นแทบตายไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไอ้นี่ตายโอ้โหสภาพ
Need a drop.
สไปไม่เป็นสไปไม่เป็น
ดูโง่เลยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยช็อตนี้ได้ผมมีให้เดี๋ยวไปตัดนะคลิปนี้
กูนำไปเองน้อง
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะเดินโอเดนป่าแบบบรุมบรุมบรุม
Go, go, go.
อุ้ยเหี้ยม่านอีกไอ้สัตว์
Toxins going up.
ตายแล้วตัว
น่าหยีม่านไอ้เหี้ย
ไปซีไหมเพื่อนเข้าซีหมดแล้ว
มีตัวมานี่นะ
Poison orb emitting.
มึงดักนะกูไปเข้ากับเพื่อนนะทางนั้น
เออกูดูตัวแฟงให้กูดูตัวแฟง
Spike planted.
สวยแชมป์วางสไปร์มุมนั้นเลยถูกแล้ว
My way.
Don't get in my
แชมป์มักสไปร์หน่อยได้ไหมเอาเจอแล้วเจอแล้วไอ้เชี่ยไม้มือกับไม้มือสวนกัน
ไอ้เหี้ยมือกูนี่ไงไอ้สัตว์
แต่มันเฮลิคอปเตอร์ไปอยู่มุมนู้นแล้ว
กูละบักยิงไปยิงไป
I know exactly where you are.
มันอยู่ไหนอะไปอยู่ไหนอะ
Reloading.
สไปร์อยู่ไหนอะผมบอกอะไรมาผมไม่เห็น
ใส่แม็กอยู่เหี้ยลั่นไม่ลั่น
One enemy remaining.
กูชนะเอลิสเลยเว้ย
ตายก่อนอ่ะ
Don't get stabbed. Bad way to go.
Reloading.
พออยู่มาสไปร์ให้ผม
Need a drop.
Reloading.
ผม mark อะไรแต่มันตาย
Thanks.
mark ไม่ถูกเลยเป็นไรตาเดียวแล้วชนะ
Jet I can buy. Jet. Request. Jet.
เวท
เจ็ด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 
นิวขอปืนไม่ได้นิวโอเคไปไหนไปตีมามาตีมาตีมาเพื่อนมา
เสียอะไรมาแก้ตัว
ไปไปหน่อยไปหน่อยไม่ไหวแล้วทุบไม่ทนแล้วเปแม่งเลย
คนเซม
ฟัก
บลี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 อันนี้โดนอะไรยิงตายวะไม่ใช่นิวนี่หว่าไอตัวใหม่
ย้อน
มันมีพีน่ะโอ้
1 2 3
มาปล่อยตา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาไหมจะเข้าเลยไหม
ได้เดี๋ยวกูกด QE เข้าไปเลย
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยโดนพิษ
เราอะปิดพิษแล้วปิดพิษแล้วปิดเลยปิดแล้ว
หาย
ตรงนี้มีตรงนั้นมี
อยู่ยวงหลังต้นยวงหลังต้น
Spike down. C.
เล่นไม่ได้เมื่อกี้
Reloading.
เดี๋ยวกูเปลี่ยนลูกให้พร้อมก่อน
นี่อยู่นี่ตัวนึง
กูพร้อมจะออกไป
เพื่อน
อุ้ยเหี้ยโอ้โหใช้ออฟเหรอ
One enemy remaining.
โอเคเพื่อนกูผมไปเป้าหนูอ้อมหลังให้อยู่ให้หนูเข้าทางกาลาดเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไอ้เฮียนี่เก็บแน่เลยแชมเบอร์
ผมยังไงก็ตัดตู้อยู่ดี
Attackers win.
สวย
หมดเกิน
ตู้
เอาเรื่องเกินแต่ละคน
โอเค stop live แล้วก็ไลฟ์ใหม่